อันยอง
อันยอง สวัสดีค่ะพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ พบกับช่องพากันติ่ง Channel
พากันติ่ง Channel วันนี้เราจะมา React Stage ของ NCT127 ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็น stage เพิ่งปล่อยมา น่าจะ2 วันแล้ว
ใช่แล้ว
ค่ะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าไหม เป็นสติกเกอร์ก่อน โอเค
โอเค
1 2 3
ว้าว สติกเกอร์
สติกเกอร์โอ้
โอ้ยมึงมาแล้วเป่าคุย
คุยนี้ยังอยู่อีกนาน
อันนี้แหละติดหูกูสุดละ
เอ้ยแต่ฟังบ่อยๆติดหูเด้อ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยแทยงกล้าวใจมากแม่
โหแจยอน
อุ้ยมึงแจยอนหล่อมาก มึงนี่มองทะลุดีเนาะทะลุไปหาแต่แจยอนอะ
ล่าสุดกูจะร้องได้แล้วอะ ตอนแรกฟังแรกคือแปลกมาก
โอ้ยหล่อ
ว้าวรอค่ะ มึงข่าวเนาะ
มึง โอ้ยมึงหล่อมากหล่อทุกคนเลย
มาเดียว โหยูตาสีผมนี้ดีมาก
โอ้ มึง แต่ละคนแต่งตัวแบบว่าเหมือนบูชายัญเลย
เล็กสติกเกอร์อ่ะไม่ใช่ <laughs> ผิดท่อนผิดท่อน
พี่มาร์คพี่มาร์คมึง
ชุดมาร์กเหมือนอาลาดินเลยตอนนั้น <laughs>
โอ้ยมึง แพ้ชานมึงอะ
แฟชั่นเอ้ย
อือหือ ยูตะหล่ออะ กูเห็นหล่อทุกคนเลย
เออ
นี่นี่มึงท่านี้
โหแจยอนไม่เคยเบาเลย
มึง โอ้ อ๋อ
โหแฮชานเสียงดีมาก
อือหือ มึงดูผมของโดยองดิเป็นสีแดงๆโอ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้แจยอนแจยอนเลย
มึงจอนี่อุ้ยจอนี่เห็นซิกแพคด้วยแหละ
จอนนี่ก็คือแบบอื้อหือ
มึง
ดนตรีไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่เลย แบบเหมือนแบบเปลี่ยนคีย์ไปเรื่อย
โอ้ โอ้ยมึงแซ่บจี๊ด เหมือนวางแผนมาแล้วอ่ะให้ใจยอนใส่แขนสั้นคนเดียว
ๆเออ
แบบล่อตาล่อใจมากแม่ ว้าว
สติกเกอร์สติกเกอร์ เชื่อปะ
โอ้ ดีมาก
ตั้งแต่ครั้งแรกอะครั้งแรกที่ฟังเพลงสติกเกอร์นะแล้วคือพอแบบพอ react เพลงนั้นไปแล้วกูก็จะไปฟังแบบบ่อยๆเลย
อืมอืมอืม
แล้วพอตอนนอนอะรู้ปะ กูอะร้องแค่คำว่าสติกเกอร์สติกเกอร์สติกเกอร์อยู่แค่นั้นนะมึง
เป็นท่อนเดียวที่ร้องได้ใช่ไหม
มึงมันติด หูมากเลยคำว่าสติกเกอร์อะจริง
กูชอบอะไรรู้ไหมกูชอบเสียงขลุ่ยสุดละ ตื้อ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 
ๆเออจริงแปลกนะแต่แบบว่าคือถ้าขึ้นมากูรู้เลยเนี่ย NCT127 แน่
ต่อไปเราไปเลมอนเนดกันไหม
ๆแค่เรา ไปฟังเพลงต่อไปดีกว่าโอเค
โอเค
หนึ่งสองสาม เลมอนเนด
ชอบกูชอบเพลงนี้กูชอบเพลงนี้
โอ้โหชุดดำ <sighs> แจยอนหล่อมาก โอ้โหมึงไม่แผ่วเลย
มึงหล่อมาก
มึงแจยอนคือไม่ไหวแล้วอะ
มึงหล่อมากมึง กูชอบผู้ชายชุดดำ
โอ้ยมึงชุดนี้ดีมากเลยอ่ะหล่อมาก แฮชานเบา
มึง ผู้ชายกับเสื้อสีดำเป็นอะไรที่กล้าใจกูมากมึง
ๆโห มึงแจยอนหล่อมากเลยอ่ะ
มึงดีมาก มึงใจหล่อมาก ใจเย็นนะขนลุกแล้ว
ว้าว
มึง มึงหล่อมาก
โหแบบ ชุดดำคือดีมากตอนเนี้ย
มึงพี่มาร์คก็หล่อ
ดีทุกคนเลยตอนเนี้ยชุดดำอ่ะ โอ้โห
โอ้ โซหล่อมา
จองอูหัวเด่นมากตอนเนี้ย
ก
จองอูหัวเด่นมากจริงๆกูบอกเลย อ๋อพี่มาร์ค
โอ
Cherry Bomb
้ ย อืมเหี้ย สวยมาก อ่า เอ้ยมึงท่าเต้นดีมากบอกเลย
โอ้โหกูชอบเพลงนี้มากเลย Lemonade อะ
มึงดีมากบอกเลยบอกเลย
Lemonade
โอ้ยมึงหล่อมาก
Lemonade อร่อยมากแจยอน
ยกตามแล้วพี่ล่าสุด
โอ้โห กล้องก็คือแบบว่าแจยอนบ่อยมาก แล้วกูก็ตายแน่ๆเลย
โอ้โอ้
โหยูตะคือตาแบบเป็นนี่มาก
เหมือนโดนยิง โอ้ยโอ้ยโดยอง โอ้ยมึง
โอ้โห หล่อจังวะ
โอ้ยมึง โอ้
มึงเขาหล่อไปว่ะ
ลูกรักพระเจ้า
ใจไม่ดีเลย มึงแจยอน
ดีมากอ่ะ
stage นี้ใจไม่ดีเลยตอนนั้น
โอ้
เลมอนเนด
โอ้แทยงมาปิดจอโอ้ยแทยงกันคิวด้วยโอ้
จำได้แล้วเลมอนเนด
หล่อมากแม่
เขากันนานแล้วเขากันนานแล้ว
อะไรก็ให้กูตกใจอีกรอบไม่ได้หรอ
เขากันนานแล้ว
ให้กูตกใจอีกรอบไม่ได้หรอฮะ
มึงแจยอนคือหล่อมากไม่ไหวแล้วแม่มึง
อย่าขัดกู
แจยอนหล่อมากกล้องถ่ายไปทีไรนี่หล่อมากหล่อมากเลย
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ ต่อไปเราไปดูคลิปต่อไปเลยปะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเอ็มเขาเรียกว่าอะไร stage ต่อไปกันเลยดีกว่า
โอเค
โอเคไป
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
โอ้ เสียงดีเนาะ อย่าซูมไปใกล้ใจกูเหลวไปน้ำ
โฟกัส
มึงแฮชานโอ้สีผมนี้ดีจัง เนี่ยมึง
มันตะกี้โดยองเพิ่งเดินไปไม่ใช่เหรอวะ
หล่อ เนี่ยผมขาวดูดีมาก อื้อหือ
เหมือนเพลงนี้ยังไม่เคยฟัง โอ้ยใจยอน ใจยอนอีกแล้ว
พระเจ้า โอ้ยเสียงใจยอนดีมากเลยอ่ะ
โทษนะแค่ท่านั่งก็คือดีมากแล้วอะ <laughs>
โอ้ยมึงกูมองไปทั่วตัวเขาเลยอะ แรปดีอีกแล้วพี่แรปดีอีกแล้วค่ะ โอ้ยแทยง แรปกันแรปอะ โอ้ my god สวยมาก
ชอบอะชอบชุดแบบเนี้ยมันดูสบายมากเลย โอ้โห
แรปดีร้องดี
ยืนเรียงขนาดนี้ อ่า เสียงอะเนาะ มึงเสียงดีไม่ไหวแล้ว
โอ้เสียง
โอ้โหตาคือเป็นประกายมากตัวยัง
ใจกูเหลวเป็นน้ำเลยมึง
เดี๋ยวก่อนกางเกงตัวใหญ่หรือหนูตะมุตะมิ
โอ้ยมึงหล่อมากพระเจ้า โอ้ยน่ารัก ดังเขาโด่งกันทุกคนเลยอ่ะมึง
เออโหใจยอน อุ๊ยมาร์คร้องว่ะ แปลว่าทุกคนร้องหมดเลยป่าวะ แรปก็ร้องอย่างเงี้ย
จะเหลือ ระดับนี้แล้วมึงร้องสดก็เหมือนกินแผ่น
โหใจยอนมึงกูอยากได้เสื้อตัวนี้แล้วอะ เสื้อที่ใจยอนใส่สวยมากเลยน่ารักดี หรือมันอยู่บนตัวเขาวะ
ใจเย็นๆนะมึง ให้กูโฟกัสผู้ชายก่อน เพลงฟังสบาย โอ้น่ารักอ่ะโอ้ย
โอ้ยใจยอน
ดูแทยงทำดิ
ใจยอนเป็นไรอะ
ดีมากเออมึง
คอนเสิร์ตค่ะ now เลยค่ะคอนเสิร์ต
คือเล่นมาก
now
โอ้โหเปลี่ยนโหมดไวมาก
โหเปลี่ยนแนวเลย
เปลี่ยนโหมดไวมาก อุ้ยหล่อมากมึงกูพูดหล่อกี่รอบแล้ววะ
หล่อทั้งคลิปอะตอนเนี้ย โอ้
ว้าว
โอ้โหถีบมาจ้า ถีบแล้วก็กวักมือเรียกมาอีกนะ
โอ้ย
ปิ๊บปิ๊บ โอ้โห Bring the Noise
โอ้มึง
โอ้เพลงนี้ดูมันจังอะ
เหมือนเขาก็กระโดดเหยียบหัวใจกูเลยอะบุ้มบุ้ม
โอ้
อ๋อ
เสียงโดดได้เสียงจองอูตอนนี้ดูน่ารักจัง Come on
โอ้ย โอ
โอ้้
จอนี่
เสียงไอ้นี่มาก
โชว์ซิกแพคหน่อยสิ
เสียงทุ้มมาก
อ่า
โอ
โอ้
เย่
้ หล่อมากแม่
ม้าหรือยูนิคอร์นเสื้อของเธอนั้น
อ่ามาแล้ว มึงแรปดีมาก โอ้ยกูชอบเสียงแรป อ๋อมึง
โอ้
โอ้ยเต้นแบบ smooth มากแก
แรปเดือดมากเพลงนี้ เพลงนี้แรปเดือดเต้นเดือดมากโอ้
แรปเดือดมาก
จบแล้ว
จบแล้ว มึงดีมากเลยอ่ะ
จบไวมาก
ไม่ไหวเดี๋ยวป้าแก
เออ แต่จบไวมากนะจบไวมากนะ <laughs> นึกว่าจะเต้น
แต่จบไวมากเป็นสี่เพลงหรือสามเพลงนะเมื่อกี้
อีกช็อตหนึ่งแล้วจบอะไรประมาณนี้
มึงเมื่อกี้สี่เพลงหรือสามเพลงนะ
สาม
แต่รู้ว่าแบบจบไวมากเลยอ่ะมันแบบดีมากเลยอ่ะ
เออจริง เมื่อกี้นึกว่าจะเต้นอีกช็อตหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จบ
อ่ะน่ารักน่ารักแล้วก็มาแบบแรปเดือด อ่าอ่าอ่า
แต่จบเลยเออเอา เดี๋ยวไปดูอีกเพลงหนึ่ง
ดีไปหมด
Promise You โอเค
ใช่ จัดไป
เดี๋ยวไป เป็นชุดขาวนั่งร้องแน่ๆโอเคไปหนึ่ง
เออ
สอง สาม
คาดหวัง
아무렇지 않게 인사한 채 Why 우린 아직까지 닿지 못해 Lie 가끔 거짓말이었음 좋겠다 생각해 난
โอ้มาร์กหล่อจัง
โอ้โดยองมา โอ้โห
เออ
หวานมากหวานมาก
เอาใจไปเลย
อ๋อตอนนี้กูหาใครร้องวะเนี่ยอ๋อเห็นละ ตองอู
약속할게 다시 만나는 날
โทษนะแฮชานนั่งชิลมากลูก
ว่าและต้องเสียงแฮชาแน่นอน
นั่งขัดสมาธิ มึงแฮชานนั่งชิลมากข้างขัดสมาธิ โอ้โห โหยูตะยูตะไม่ไหวแล้วยูตะหล่อมาก
ใช่ไหมคิดเหมือนกูเลยว่ายูตะรอบนี้รอมาก
ถ้าเตะดียูตะหล่อมาก
มึงไม่ไหวแล้วใจกูไปแล้ว
โห ไม่แผ่วเลยยูตะ
อ้าย
โอ้ แรปโหดมากใช่ไหม
อ๋อ โอ้ยโอ้ ใจกู
โอ้โห
โอ้เกียนโอ้พระเจ้า
อีลูกพีชอย่างเงี้ย
เออ
เออ
มึงดีทุกคนเลยอ่ะ
มึงกล้องมาที่ยูตะอีกแล้วโอ้
มึงเสียงดีมากโอ้ไม่ไหวแล้ว
โหอยากโดยองแบบ
พอมากพอมาก
หวานมากหวานมากโดยอง อยากคิวไปอีก
อืม โอ้โห
ล่าสุดก็คือแฮชานนั่งท่าเดิมไม่เปลี่ยนท่าด้วย <laughs> นั่งขัดสมาธิจนจบแล้วดูทรงแล้ว
สไตล์
โอ้ โทษนะขนาดนั่งขัดสมาธิเสียงขนาดนี้
이젠 다시 숨김없이 전부 말할 거야 약속할게 안아줄게 한마디 말보다 반가움에 눈물 차올라도
โอ้แต่กูชอบแทยงทรงผมนี้มากเลยนะ กู
แทยอน
กูชอบแบบว่าทรงผมแบบอย่างเงี้ยมันดูเท่มันดูแบบแบดบอยอะแก
เออ สีผมพี่มาร์คมันแอบแบบแอบแบบ เขียวเขียวแบบเขียวเข้มผสมน้ำเงินยังไงก็ไม่รู้
Smile อ้า
อูริกาทาชิมานาเนี่ย
อะไรอ่ะ
อ่านไม่ทันแล้วค่ะ
เออ อ้า
ซีจี
อ่า
<laughs> โอ้ my god
โอ้พระเจ้า พระเจ้าเจ เออน่ารักอ่ะ อ่า
โอ้โหโดยองเขียนเล็กมากลูก
แทบักคือ ว้าวจบแล้ว ดีมาก ดีมากเหรอทุกคน
จบแล้ว
แล้วกูหลงเขาอะกูชมเขาไม่หยุดเลย
ก็คือแฮชันก็คือนั่งขัดสมาธิทั้งเพลงอย่างเงี้ย
อืม มันเป็นสไตล์ค่ะ มันเป็นสไตล์ เขาวางแผนมาแล้ว
มึง stage นี้พี่ยูตะไม่เบาเลย พี่ยูตะมาแรงมากตอนนี้ มึงพี่ยูตะถึงมาลูก
คิดเหมือนกูเลยตั้งแต่เพลงแรกที่ดูที่เริ่มดูแบบยูตะหล่อจัง
ใช่สติกเกอร์
ยูตะหล่อจังทำไมยูตะหล่อจัง
ทำไมยูตะหล่อจังเลย
ไม่ไหว
ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Lemonade. Lemonade.